มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันเสาร์พี่น้อง เก๋ไก๋สิมารีวิวการทอดปลาหมึกแพ้ไข่สู่เบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่เห็นกะหิวข้าวแล้วบ่ทันได้ทอดอยู่พี่น้อง ท้องฮ้องจอกจอกแล้วจ้า เอ้า ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันใส่นะคะ แนะนำเด้อค่ะ ให้ใส่ไฟอ่อนๆ ปานกลางเนาะ อย่าใส่ไฟแฮง มันสิไหม้ก่อนสุกเนาะค่ะเนาะ ปลาหมึกตัวนี้มันสิโตใหญ่เนาะ 3 นิ้ว 4 นิ้ว เนื้อหนาๆ นิ่มๆ เลยจ้านะคะ ต้องทอดใจเย็นๆ จักหน่อยนะคะ พลิกไปพลิกมาประมาณ 1 นาทีเด้อพี่น้องค่ะ อุ้ย แตกโปะเปะโปะเปะ กลิ่นหอมฉุยไปแปดบ้าน 10 บ้าน ฮอดหน้าปากซอยพุ้นพี่น้องเอ้ย เนี่ย แล้วๆ ค่ะ บ่ต้องทอดโดนนะคะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ เนื้อสวยมาก บ่หดเด้อค่ะ ปลาหมึกไข่นี่เนื้อมันจะบ่หด เนื้อนิ่มหนึบหนับ อร่อยนัวแฮงพี่น้อง บ่มีความเค็มเลยนะคะ เอา แม่ค้าสิบีให้เบิ่งค่ะว่ามันมีไข่อีหลีบ่ เดี๋ยวสิหาว่าแม่ค้าตั๋วบ่ดี อู้ สีก โอ้ พี่น้องคะ ไข่เต็มท้องเลยจ้า อร่อยทุกคำ หย่ำคำใดก็ถืกไข่ซุคำแน่นอน เอ้า ผู้ใดอยากได้ก็กดในตะกร้าสีเหลืองๆ ซ้ายมือเลยค่ะ มีส่งฟรี มีปลายทางจ้า